Forex บางคนก็ด่าตลาดนี้ บางคนก็ขอบคุณตลาดนี้ สวัสดีครับ ผมแซมโชติธนินท์นะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องของว่าตลาด Forex เนี่ย ทำไมบางคนด่าตลาดนี้ว่า ไม่โอเค แต่บางคนนะครับกลับขอบคุณที่มีตลาดนี้เกิดขึ้นบนโลก ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ใครก็ตามนะครับที่สนใจเทรดตลาด Forex แล้วก็ไม่มีความรู้หรืออยากจะเข้ากลุ่ม สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ เรามีกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับการเทรด Forex นะครับ แล้วก็สร้างสังคมดีๆในการเทรด Forex ไปด้วยกันนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ตลาดนี้มีคนทั้งด่าและขอบคุณต้องบอกเลยนะครับว่าคนด่าเนี่ยผมที่ผมมองนะครับ ก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน ก็คือคนที่ไม่เคยเลยนะครับ ไม่เคยเทรดด้วย ไม่เคย ยังไม่เคยเห็น เอ็ม พี โฟร์ เลยด้วยซ้ำบางครั้งนะครับ ยังไม่รู้จัก เอ็ม พี โฟร์ ยังไม่รู้จัก TradingView ยังไม่รู้จักเลยว่า เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี คืออะไรหรือ ค่าเงินอะไรไม่รู้จัก แต่บอกเลยว่ามันไม่ดี เพราะว่าเขาว่ากันว่าเขาบอกกันว่าเขา บอกว่าเป็นแบบนี้ และมีคนที่เคยล้มเหลวในการเทรดเนี่ย บอกมาว่า มันไม่ดี อย่าไปยุ่งนะมึง มึงเสียตังค์แน่ เหล่านี้นะครับ คือคนที่เขาจะด่าตลาดนี้ฉะนั้น ผมต้องบอกนะครับว่าคนกลุ่มนี้น่าสงสารคือเขายังไม่รู้ แต่เขาไม่ผิดนะครับ คือเขาแค่ไปรับฟังสิ่งที่ไม่ดีมา เขาไม่เคยรับฟังกับสิ่งที่ดีที่จะได้รับ คือวันนี้ทุกอย่างมีทั้งดีและไม่ดีครับ แต่คุณรับในสิ่งที่ไม่ดีได้ไหม และมองในสิ่งที่ดีอ่ะ มันเป็นโอกาสไหม ถ้ามองว่าเฮ้ยโอกาสมันมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี คุณก็ลุยแค่นั้นเองครับ โอเค กลุ่มเนี้ยก็เขาแค่ไม่รู้ โอเค อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มที่รู้แล้ว เทรดแล้ว เจ็บแล้ว เลิกแล้ว ล้มแล้ว ไม่เอาแล้ว เข็ด กลุ่มนี้ครับ ก็เป็นกลุ่มที่ โอ้ย จะเป็นเหมือน คนกลุ่มหนึ่งที่ พูดเลยว่าตลาดนี้ไม่โอเค ตลาดนี้ไม่โอเค นะครับ กลุ่มนี้ก็ ต้องบอกนะครับว่าเขาแค่ล้มเลิกแค่นั้นเอง ไม่แปลก เพราะในทุกๆธุรกิจ เพราะในทุกๆอย่าง มีคนที่เข้ามาในตลาดและต้องเลิก หยุดเล่น หยุดเทรด คือคนที่แพ้จากตลาดนี้ เหมือนเราทำธุรกิจ เช่นร้านกาแฟ มีคนที่ล้มเลิกจากการเปิดร้านกาแฟ เหมือนเจ๊งในธุรกิจนะครับ ก็มี แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เขาแค่มองว่ามันไม่เหมาะสมหรือมันไม่ตรงจริตกับเขาเท่านั้นเอง โอเคนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ขอบคุณ คุณรู้อยู่แล้วว่าใครจะเป็นคนที่ขอบคุณ คนที่ขอบคุณก็คือคนที่เริ่มได้กำไร คนที่มองเห็นโอกาสจากตลาดนี้ คนที่เริ่มได้กำไร คนที่ได้เงินจากตลาดนี้ คือคนที่จะขอบคุณตลาดนี้ ขอบคุณอะไร ขอบคุณว่าเฮ้ย ขอบคุณที่มี ตลาด Forex เกิดขึ้น เพราะว่ามันสามารถสร้างเม็ดเงินเลี้ยงครอบครัวเขาได้ มีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ดีได้ มีเวลาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศจากเงินจากตลาดนี้ คนเหล่านี้จะขอบคุณครับ หรือแม้แต่คนที่กำลังเทรดอยู่ และมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากสำเร็จในตลาดนี้ เขาก็จะขอบคุณตลาดนี้ คนที่ยังไม่ล้มเลิก คนที่มุ่งมั่น เขาก็จะขอบคุณตลาดนี้ คุณเป็นอยู่กลุ่มไหนครับ คุณอยู่กลุ่มไหนครับ ถ้าวันนี้คุณอยู่อยู่ในตลาดที่ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตลาดนี้ที่มีอยู่บนโลกนี้ แปลว่าคุณมุ่งมั่นที่จะสำเร็จในตลาดนี้ ผมยินดีด้วยครับ เพราะว่าคุณสำเร็จแน่นอน โอเคนะครับ ครับผม ผมแซมโชติธนินนะครับ